สวัสดีค่ะ เพจดังเปิดภาพสมัยเรียนของหมอดูชื่อดัง ขึ้นชื่อเรื่องความแม่นระดับแนวหน้าของเมืองไทย ไม่แปลกใจทำไมหนุ่มกรรชัยตามจีบ หมอดูที่ขึ้นชื่อเรื่องความแม่นระดับแนวหน้าของเมืองไทย เชื่อว่าหลายคนต้องนึกถึงหมอดูแอนนิต้าโปเมสบ้างแน่นอน เพราะเป็นอีกหนึ่งหมอดูชื่อดังที่เหล่าดาราและอินฟลูเอนเซอร์ต่างยกนิ้วให้ในความแม่น ที่ไม่ว่าจะทำอะไรออกมาก็ตรงจนขนลุก โดยการดูดวงของแอนนิต้าโปเมสพูดถึงมากขึ้น จากการดูดวงให้ต้นหอมศกุนตลา จนได้รับฉายาว่าเป็นหมอดูต้นหอม และลูกค้าของเธอยังไม่ได้มีแค่ดารา แต่มีนักการเมืองมหาเศรษฐีรวมอยู่ด้วย แอนนิต้าโปเมสสามารถดูดวงได้หลากหลายรูปแบบ ทั้งเปิดไพ่ ดูดวงตามวันเกิดและอื่นๆ สำหรับประวัติแอนนิต้าโปเมสหมอดูชื่อดัง ยังเคยเป็นเพื่อนกับหนุ่มกรรชัยในสมัยเด็ก เพราะเคยเรียนอยู่ที่โรงเรียนเซนต์จอห์นแผนกชาย ส่วนแอนนิต้าโปเมสเคยเรียนที่แผนกหญิง ซึ่งหนุ่มกรรชัยที่สมัยก่อนขึ้นชื่อเรื่องความหล่อและเจ้าชู้ เคยบอกว่าเคยตามจีบแอนนิต้าโปเมสมาก่อน เกี่ยวกับเรื่องนี้ทางเพจบันเทิงหน้าตุ๊ดได้เผยหน้าของหมอดูแอนนิต้าโปเมสสมัยที่ยังเรียนอยู่ พร้อมทั้งระบุข้อความว่าไม่แปลกใจว่าทำไมพี่หนุ่มถึงเคยตามจีบ ซึ่งต้องบอกว่าน่ารักสมกับเป็นที่หมายปองของหนุ่มๆสมัยนั้นเลยก็ว่าได้ อย่างไรก็ตามสำหรับหมอดูแอนนิต้าคิดค่าดูชั่วโมงละ หนึ่งหมื่น บาทไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมง และเวลาดูดวงเขาจะทายอนาคตให้ฟัง ถ้าเป็นหมอดูในอดีตต้นหอมจะเฉยมากเพราะเป็นเรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้ แต่หมอดูคนนี้ทายอนาคตและบอกช่วงเวลาก็ได้ ก็ไม่ธรรมดา เวลามานั่งฟังเหมือนมีคนมากระซิบ ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีนิวค่ะ